สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Original Tarot และ Whisper of Lord Ganesha Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน และธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ สิบแปด แปดสิบเอ็ด สิบเก้า และเก้าสิบเอ็ดวันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ Random for You สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ Nine of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า มีใครคนหนึ่ง กำลังจะเข้ามาสารภาพรักบอกรักคุณในเร็วๆนี้ มาด้วยความรู้สึกที่ มั่นใจแน่ใจ อยากจะ take action เต็มที่แล้ว คุณกำลังจะได้รับรู้ความรู้สึกในหัวใจของใครคนหนึ่ง ที่เขารักคุณมากมาย แล้วเขาพร้อมมากจริงๆในวันนี้ พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะให้คุณเป็นสุดที่รัก กำลังจะมีการติดต่อสื่อสาร กำลังจะมีการ เดินทางมาพบเจอคุณ Three of Cups พลังงานของเขา เขาตั้งใจ อยากจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ อยากพาคุณไปรู้จักครอบครัว ไปเปิดตัวกับสังคมของเขา อยากออกเดท อยากใช้เวลาอยู่กับคุณ อยากเรียนรู้จักคุณอย่างลึกซึ้ง และเขาคิดหวังไปไกลแสนไกล ภาพฝันในวันที่จะได้แต่งงาน ในวันที่จะได้มีการเลี้ยงเฉลิมฉลองงานวิวาห์กับคุณ เป็นคนที่มั่นใจมากๆ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของเขาคือความรัก และเขาก็มั่นใจ ว่าคุณนี่แหละเป็นคู่ครอง เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคชะตาและจักรวาล กำหนดมาเพื่อให้ได้แต่งงานกับเขา ให้ได้เป็นความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา Five of Wands เขาคือคนที่คุณรู้จักแล้ว เป็นคนที่ขัดแย้งกันทะเลาะกัน มีประเด็นกันในอดีต หรือตอนเนี้ย ก็ยังคาราคาซัง ยังไม่ได้เคลียร์ใจกัน ยังไม่ได้มาอธิบาย ยังไม่ได้ขอโทษคุณ คนที่ขัดแย้งกันในคำพูด หรือบางคนเนี่ย สาดอารมณ์ใส่คุณ พูดจาไม่ดีกับคุณอย่างมาก แล้วก็หายเงียบไป คนนี้แหละ เขารู้ใจตัวเองแล้ว ในวันที่ไม่มีคุณ เขารู้ใจตัวเองอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คือความรัก Wheel of Fortune เขาเป็นคนของโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดคุณและเขาให้ได้เจอกัน ได้รักกัน แม้เรื่องราวอาจมีสถานการณ์ที่ขัดแย้งขัดใจ เงียบนิ่งห่างเหินห่างกันไป แต่สุดท้ายโชคชะตาจะหมุนวนคุณและเขากลับมา ให้ไปต่อสานต่อในความสัมพันธ์ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา อีกความหมายคือกงล้อมหาสมบัติ การกลับมาของเขาจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เขาจะเข้ามาสนับสนุนชีวิตคุณ ในทุกเรื่องทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน King of Wands พลังงานของเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก หน้าที่การงานดี ถ้าหากทำงานหน่วยงานองค์กรบริษัท ก็เป็นระดับผู้บริหารนะ หรือถ้าหากทำงานส่วนตัวงานอิสระ ก็เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ มีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกเกี่ยวกับความรักของคุณนะว่า คนคนนี้ที่เขาตั้งใจทำงาน เป็นคนบ้างาน ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย เพราะคุณคือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเขา เขาอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อยากมีเงินทองมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดหวังเอาไว้ คุณคือเหตุผลสำคัญ คุณคือคนที่เขาอยากดูแล อยากเคียงข้าง อยากลงหลักปักฐาน อยากให้เป็นครอบครัว ร่วมทางกันไปตลอดชีวิต Six of Swords พลังงานของเขาเป็นคนทางไกล และกำลังคิดเรื่องการเดินทางมาหาคุณ วางแผนเอาไว้อย่างดีแล้ว จะเดินทางมาหาคุณด้วยวิธีใดวันไหนอย่างไร ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบหยุดชะงักไป กำลังจะได้เดินหน้าก้าวหน้า ความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคง คุณกับเขาลงเรือลำเดียวกันแล้ว เขาจะเข้ามาพูดถึงอนาคต อนาคตที่จริงจังชัดเจน อนาคตที่คุณจะสามารถมั่นใจเชื่อใจในความรักความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะเขามีความจริงจังกับคุณมากจริงๆ ในวันที่เขาตั้งใจจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ Two of Pentacles พลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ทวินเฟรม จะมีการวนกลับมาเพื่อรวมตัวกัน การวนกลับมาเพื่อพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์อย่างจริงจังมาก เขาจะพาคุณไปรู้จักญาติผู้ใหญ่ และตัวเขาเองก็อยากที่จะรู้จักญาติผู้ใหญ่ในฝั่งของคุณเช่นกัน คุณสองคนจะได้รู้จักกันทั้งสองฝ่ายอย่างลึกซึ้ง เขาจะพูดถึงเรื่องการแต่งงานที่ถูกต้องตามประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม จะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งของคุณ เรื่องการแต่งงานหรือแผนในอนาคตที่เขาวางเอาไว้เกี่ยวกับคุณ เขาเป็นคนทางไกล เขาก็จะคุยกับครอบครัวคุณ ถ้าหากแต่งงานแล้ว จะมารับคุณให้ไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศต่างอำเภอต่างจังหวัด ครอบครัวของคุณจะยินยอมไหม เขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างถูกต้อง พร้อมที่จะให้เกียรติคุณ มีการตระเตรียมที่อยู่อาศัย เตรียมบ้าน เตรียมพื้นที่ รองรับการโยกย้ายถิ่นฐานของคุณที่จะเดินทางไปอยู่กับเขา The Moon สถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน เนื่องจากมีประเด็นปัญหามีความไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกันทะเลาะกัน หรือเป็นคนที่ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่แต่พูดคุยกันน้อยมากๆ น้อยกว่าในช่วงแรกที่รู้จักกัน คุณเนี่ยคิดถึงเขา แต่เขาคิดถึงคุณมากกว่า ทุกคืน เขานอนไม่หลับคิดมากเรื่องคุณ หลายๆ ครั้งก็ลุกขึ้นมามองดูพระจันทร์ อธิษฐานผ่านดวงจันทร์ ผ่านดวงดาว ให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่คิดถึงมากมายนี้ Page of Wands จะมีการติดต่อสื่อสารจากทางไกล เตรียมตัวรอรับข้อความนะหรือว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารเดิมๆ ที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกัน เคยติดต่อสื่อสารกัน เขาจะมาสารภาพรัก ถ้าหากมีประเด็นปัญหาเขาจะมาขอโทษ จะมาง้อคุณ จะมีคำพูด ที่คุณสามารถมั่นใจได้ว่าเขากลับมาด้วยความจริงจัง เพราะเขาจะพูดว่าเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่ จะเดินทางมาพบเจอกันวันไหน จะเป็นคำพูดที่มีแต่เนื้อหาสำคัญ เพราะเขาอยากที่จะให้คุณมั่นใจเชื่อใจ หรือถ้าหากเขาเคยสัญญาอะไรกับคุณไว้ ครั้งนี้เขาจะพูดถึงคำพูดนั้น เขาพร้อมที่จะรักษาสัญญาทุกอย่าง พร้อมที่จะทำทุกคำพูดของเขาให้เกิดขึ้นจริง Three of Swords สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเกี่ยวกับความรักของคุณว่า คู่ของคุณคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ทุกข์ทรมานแสนสาหัส อาจเป็นคนที่เคยมองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว ทำให้คุณตกเป็นตัวเลือก หรือบางคนเข้ามาตั้งใจมาหลอกลวงคุณตั้งแต่แรก ในเรื่องผลประโยชน์ การเงิน ในเรื่องเซ็กส์ หรือเรื่องใดก็ตาม ที่ไม่ได้จริงใจกับคุณเลยตั้งแต่แรก แต่วันนี้เขาเสียใจ เขาอยากแก้ไข เขาอยากทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเป็นการเยียวยา หัวใจที่เจ็บปวดของคุณจากการกระทำของเขา เยียวยาด้วยความรัก เยียวยาด้วยความหนักแน่นชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ความเสียใจที่เกิดขึ้นจากการกระทำคำพูดที่เขาทำกับคุณ เขาจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ ทำให้คุณกลายเป็นสุดที่รัก ทำให้คุณสามารถให้อภัยและให้โอกาสเขาได้ ทำให้คุณสามารถเชื่อใจและไว้ใจความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ The Emperor มีพลังงานความเป็นต่างชาติ หรือถ้าหากเป็นคนไทยเนี่ย ก็อยู่ไกลกับคุณ เป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอ เขาเป็นคนที่มีบุญวาสนาดีมาก บุญหนักศักดิ์ใหญ่ เป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย เป็นผู้สำเร็จ ดวงชะตา Emperor เนี่ย เมื่อเขาเข้ามาเป็นคู่ครองคู่ชีวิต เป็นคนรักของคุณ ดวงชะตาคุณจะดีขึ้นทุกทาง เพราะจะเกื้อหนุนกัน นำพากันสู่ความร่ำรวย สู่ความสำเร็จในชีวิตในทุกเรื่องทุกด้าน มีพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย บุคลิกภาพภายนอกเขาเนี่ยดูนิ่งเฉยเย็นชา มีมาดมีฟอร์มมีอีโก้ แต่เบื้องลึกภายในจิตใจเป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่นี่แหละ คนคนนี้เขาคือเนื้อคู่คู่แท้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำหนดมาเพื่อคุณ Ace of Pentacles มีเกณฑ์อย่างมากที่เขาจะง้อคุณด้วยเงินก้อนใหญ่ หรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าราคาแพง คุณอาจได้เครื่องเพชร ทองคำ บ้าน รถยนต์ ที่ดิน และที่สำคัญ การกลับมาครั้งนี้เขาตั้งใจจะมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ซุ้มประตูแต่งงานอยู่ตรงนี้ ตั้งใจจะมาขอคุณแต่งงาน สร้างครอบครัวที่มั่นคง อยากพาคุณโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่เคียงข้างเขา สิ้นสุดความห่างไกลนี้ เขาพร้อมที่จะลงทุนในคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ลงทุนในการเงิน ลงทุนในความรักความรู้สึก ลงทุนในสถานภาพที่ชัดเจน นั่นคือการให้คุณเป็นภรรยา เป็นสามี เป็นครอบครัวเดียวกัน The Chariot สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกเกี่ยวกับความรักของคุณว่า ถึงเวลาแล้วนะ หรือหากบางคนยังจะต้องรอคอย ก็เป็นการรอคอยในระยะเวลาที่สั้นมาก คุณสองคนแยกจากห่างไกลกันมาเนิ่นนานแล้ว ใกล้เวลาแล้วที่จะต้องสิ้นสุดการรอคอย จะมีการเดินทางจากคนทางไกล เข้ามาแน่ ก้าวหน้าในความสัมพันธ์ พุ่งทะยานในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว เขามีความแตกต่างจากคุณ อาจแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา อายุ แตกต่างกันในเรื่องสถานภาพทางสังคม สถานภาพทางการเงิน แต่ไม่ว่าจะแตกต่างกันอย่างไร ก็เป็นการแตกต่างที่ลงตัว เปรียบเหมือนหยินหยาง ที่มาปรับสมดุล มาทำให้กันและกัน เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด Knight of Swords พลังงานเขาไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งได้อีกต่อไป เฉยไม่ได้เงียบไม่ได้อีกแล้ว เขาจะเข้าหาคุณ แบบจู่โจม จู่โจมหัวใจคุณไม่ยั้ง จู่โจมหัวใจคุณไม่หยุด จีบคุณจนกว่าคุณจะยอมรับรัก จนกว่าคุณจะยอมให้สถานะกับเขา การเข้าหาคุณจะรวดเร็วรุนแรง มีเกณฑ์อย่างมากนะ เมื่อเขาติดต่อสื่อสารกลับมาครั้งนี้ เมื่อได้พูดคุยกัน หลังจากนั้นไม่นานก็จะได้เจอกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน และเขาจะขอคุณแต่งงานในเวลาอันรวดเร็ว Queen of Pentacles เขามองคุณดีมาก มีค่าต่อใจ ราชินีเหรียญผู้เพรียบพร้อม เลอค่างดงามทั้งภายในจิตใจ ทั้งรูปกายภายนอก ที่ตรงสเปคเขาเหลือเกิน คุณสวยคุณหล่อ คุณดูดีมากในสายตาเขา ทุกอย่างที่เป็นคุณ นั่นแหละสเปคของเขา เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณให้หลุดมือได้ ต่อไปจากนี้คุณจะได้รับสถานภาพที่ชัดเจน เขาจะป่าวประกาศให้คนทั้งโลกนี้ได้รู้ ว่าคุณคือคนสำคัญ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับสิ่งของเงินทอง และเมื่อเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ เมื่อคุณได้ครองคู่กัน ดวงชะตาเรื่องการเงินของคุณจะพลิกผันอย่างมาก คุณจะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ดวงชะตาเรื่องการเงินจะพลิกเปลี่ยนผันไปสู่เส้นทางที่งดงาม เส้นทางของความมั่นคงมั่งคั่ง ร่ำรวยมหาศาล นี่คือดวงชะตาของคุณ Three of Wands จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณแน่นอน ไพ่การเจรจาสื่อสารขึ้นมาอีกแล้ว เขาอยากคุยกับคุณ อยากคุยมากๆ ไม่สามารถเก็บซ่อนอารมณ์อาการเอาไว้ได้อีกแล้ว หรือถ้าหากมีประเด็นปัญหากัน เขาทุกข์ เขาเจ็บปวดหัวใจ ต้องคุย ต้องอธิบาย ต้องชี้แจงเรื่องราวปัญหา อยากขอโทษ อยากขอโอกาส อยากบอกความรู้สึกที่แท้จริงว่ารักคุณ การติดต่อสื่อสาร ที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาครั้งนี้ คุณอาจจะไม่คาดคิดเลย นะว่าเขาจะกล้าพูดกับคุณแบบนี้ ทำไมคำพูดของเขาช่างอ่อนหวานอ่อนโยน เหมือนเขาละทิ้งซึ่งอีโก้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอเพียงการกลับมา คุณคุยกับเขาแค่นั้นเขาก็ดีใจแล้ว เขาจะพูดจากับคุณอย่างดีที่สุด พูดด้วยการใช้เหตุผลใช้สติ ถ้าหากผิดเขาก็จะบอกว่าเขาผิด ยอมรับ จากที่ในอดีตไม่เคยยอมรับ ไม่เคยผิด จักรวาลที่หมุนรอบตัวเขา พลังงานเช่นนั้นเปลี่ยนแปลง พลังงานเช่นนั้นเปลี่ยนไปแล้ว จะกลายเป็นคนที่ คุยกับคุณแล้วคุณสบายใจ มีแต่คำพูดที่ดี มีแต่พลังงานที่ดีให้คุณ The Sun พลังงานที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีเกิดขึ้นในคลิปนี้ คนนี้คือคู่แท้ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่จากอดีตชาติ คู่บุญบารมี พลังงานคุณสองคน มีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น ระดับพลังงานที่เชื่อมลึกเชื่อมโยงถึงกัน ไม่สามารถตัดขาดกันได้ รักกันมากมาย รักกันมากขึ้นทุกวันทุกคืน คุณเหมือนดวงอาทิตย์ที่เฉิดฉายกลางหัวใจของเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลักดันให้เขามีเป้าหมายในการใช้ชีวิต คุณทำให้เขามีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ เป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางชีวิตเขา สู่ระดับจิตวิญญาณที่เติบโตและตื่นรู้ เขาไม่มีทางจะขาดคุณได้ อยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าหากขาดพลังงาน ถ้าหากขาดความรักของคุณ เขาปรารถนาจะแต่งงานกับคุณอย่างรวดเร็ว และอยากมีลูกกับคุณ อยากมีลูกคนแรกกับคุณเป็นผู้ชาย ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Fulfillment ความสมหวังหรือบรรลุเป้าหมาย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงเวลาของโชคชะตาแล้วที่คุณจะได้รับความสมหวัง ทุกอย่างที่คุณเคยคิดหวังคิดฝัน เป้าหมายเหล่านั้น ความคาดหวังเหล่านั้นจะสำเร็จ ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุข ถึงเวลาที่คุณจะเป็นผู้รับ คุณจะใจฟูอย่างมากมาย กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาตั้งใจเตรียมมาให้คุณ Perseverance ความเพียร การเข้าหาคุณครั้งนี้ เขาจะไม่เงียบ ไม่ห่างเหินห่างไกล ไม่ผุผุโผล่โผล่ จะมีความเพียร ความมานะอดทน เข้าหาคุณจีบคุณให้ได้ ครอบครองคุณให้ได้ จะไม่ลดละ คนคนนี้เขารักคุณมาก และนี่ถึงเวลาของโชคชะตาอย่างแท้จริงแล้ว ที่เขาจะต้อง take action แสดงออกในความรักความรู้สึก อย่างมากมายที่สุด โดยที่เขาจะไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย Steadfastness ความแน่วแน่ หัวใจเขาเนี่ยในวันที่เข้าหาคุณ มีแต่ความแน่วแน่ แน่นอน แน่ใจ มั่นคงมากมายว่ารักเพียงคุณ และหัวใจเขาแน่วแน่มากๆ ถ้าหากคุณจะให้บททดสอบเขา ให้เขาต้องรอคอย ให้เขาต้องงอนง้อคุณนานเพียงใด เขาก็แน่วแน่ที่จะเข้าหาคุณอยู่ดี ไม่หาย ไม่ห่าง ไม่เงียบไปอีกแล้ว เป้าหมายเดียวที่เขาปรารถนา หัวใจที่แน่วแน่นั้น ปรารถนาที่จะรักเพียงคุณ Promise of the Future คำสัญญาแห่งอนาคต ถ้าหากเขามีคำสัญญาใดก็ตาม ที่เคยให้ไว้กับคุณ เขาจะกลับมาทำตามสัจจะสัญญานั้น คุณจะมีความสุข และเขาจะสัญญากับคุณอีกว่าในอนาคต ที่คุณกับเขาได้เป็นคู่ครองคู่ชีวิตเป็นครอบครัว เขาจะปกป้องดูแลคุณอย่างดี จะทำให้คุณมีความสุข จะทำให้ชีวิตคุณอยู่อย่างสุขสบาย สัจจะสัญญานี้ เขาพร้อมที่จะเอ่ยวาจาด้วยหัวใจที่หนักแน่น พร้อมที่จะให้คุณพิสูจน์ไปด้วยกัน และทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดในอนาคต เหตุการณ์ที่ดีงามต่อใจ จะเป็นไปตามคำพูด เป็นไปตามสัญญาที่เขามีต่อคุณ Concentration ความเข้มข้น ถึงเวลาที่จะกลับมารวมตัวของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ระดับพลังงานทางจิตวิญญาณ การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นถึงกันนี้ นี่คือเวลาอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะนำพาคุณสองคนให้กลับมาพบเจอ ไปต่อสานต่อในความสัมพันธ์อย่างจริงจัง คุณสองคนมีการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานการร้องขอที่เข้มข้นรุนแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลไม่อาจต้านทาน พลังงานความรักที่หนักแน่น ของจิตวิญญาณดวงเดียวกัน ที่แยกเป็นสองส่วน จิตวิญญาณที่โหยหาคิดถึง และรอคอยที่จะได้กลับมารวมตัวกัน ความรักที่เข้มข้น ความรักที่หนักแน่นรุนแรงนี้ กำลังจะส่งผล ให้คุณทั้งสองคนได้เห็นภาพปรากฏ ในความรักที่สุขสมหวังอย่างชัดเจนแล้ว Splendor ความงดงาม ความดีที่คุณเคยทำต่อใจเขา ความงดงาม ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำ ทุกอย่างดีต่อใจ เขาตราตรึง เขาซาบซึ้ง กับทุกความดี ทุกการกระทำที่คุณทำ ไม่มีทางที่เขาจะยอมปล่อยคุณ ความงดงามของคุณ เป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เขายิ่งรัก ยิ่งลุ่มหลงคุณ เขาจะกลับมา มีจิตวิญญาณที่งดงาม มีคำพูด มีการกระทำที่งดงาม ให้มีพลังงานเสมอเหมือนเท่าเทียมกันกับคุณ Generosity ความเอื้ออาทร ถ้าหากอดีตเขาเป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียว เห็นแก่ตัว มีแต่คุณเป็นผู้ให้ มีแต่คุณแสดงออกในความรักความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ต่อไปจากนี้ เขาจะเข้ามาด้วยหัวใจที่มีแต่ความเอื้ออาทร มีแต่ความใจดีมีเมตตา จะให้คุณอย่างไม่หยุดยั้ง ให้คุณอย่างไม่มีข้อแม้ใด ให้ทั้งความรัก ให้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ให้ทั้งสถานภาพ การเป็นคู่รักคู่แฟน คู่สามีภรรยา ป่าวประกาศบอกให้คนทั้งโลกนี้ได้รับรู้ ถึงสถานภาพที่ชัดเจนนี้ Embrace โอบกอด อ่าพลังงานแรกเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะให้กำลังใจคุณ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคือลูกรักของจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลโอบกอดคุณเสมอ ในสถานการณ์ที่คุณเหน็ดเหนื่อยหัวใจ ในสถานการณ์ที่ต้องแยกจากห่างกันไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ดีว่าคุณรู้สึกเช่นไร ท่านเคียงข้าง ท่านโอบกอด ท่านคอยนำทางและให้กำลังใจ เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่เหมาะสม เมื่อเขากลับมา คุณจะรู้อย่างชัดเจน ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบกอดคุณเสมอ ความหมายที่สอง เขาคิดถึงคุณหนักมาก อยากใกล้ชิด อยากสนิทสนมกับคุณ มากกว่าเดิม ถ้าหากยังไม่มีความลึกซึ้งทางกาย การกลับมาครั้งนี้ เขาก็คาดหวังอยากจะลึกซึ้งทางกาย อยากจะโอบกอดคุณ อยากจะแสดงออกในความรัก อยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ Courage ความกล้าหาญ เขากลับมาด้วยจิตวิญญาณที่กล้าหาญ กล้าหาญที่จะแสดงออกในความรักให้ตรงตามความรู้สึกที่มี จะไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน จะไม่มีอีโก้ หรือถ้าหากเขาทำสิ่งใดที่ผิดพลาด ทำให้คุณเสียใจน้อยใจ เขากล้าหาญที่จะยอมรับผิด กล้าหาญที่จะขอโทษและง้อคุณ ความกล้าหาญนี้แหละ ทำให้เขากล้าทำทุกสิ่งทุกอย่าง ขอเพียงให้เขายังมีโอกาสในความสัมพันธ์นี้ ขอเพียงให้เขายังมีโอกาสที่จะได้แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณได้รับความรัก ให้คุณได้รับความสุขจากเขา Wholeness ความสมบูรณ์ ในวันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลปล่อยเขาเข้ามาในชีวิตคุณครั้งนี้ วันที่จะได้กลับมารวมตัวกัน คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เมื่อจิตวิญญาณเติบโตและตื่นรู้ การรวมตัวนี้จะนำพาคุณสองคนสู่ระดับจิตวิญญาณที่เติบโตในระดับที่สูงขึ้นไป ชีวิตคุณสองคนจะพรั่งพร้อม อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสำเร็จนานับประการ พรั่งพร้อมไปด้วยการเงินที่มั่นคงมั่งคั่ง เงินจะเข้ามา เงินจะเข้าหาคุณทุกทิศทุกทาง คุณจะอุดมสมบูรณ์ในความรัก จะถูกรัก จะมีครอบครัวที่มีแต่ความอบอุ่น คู่ครองของคุณจะทำหน้าที่คู่รักที่แสนดี จะทำให้คุณรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในการเป็นครอบครัว ถึงเวลาของคุณแล้ว เมื่อคนรักของคุณกลับมา ความสุขความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตจะเกิดขึ้นกับคุณ มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม หก ยี่สิบแปด แปดสิบสอง สามสิบสอง ยี่สิบสาม แปด เก้า สี่สิบหก หกสิบสี่ สิบ สิบเอ็ด ห้าสิบ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบสอง แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ